สวัสดีครับพบกับผมช่างหนุ่มเหมือนเดิมนะครับ วันนี้จะมา พาดูนะครับ เครื่องยนต์ดีเซล คาวาม่า9แรงครึ่งนะครับ เครื่องใหม่มือหนึ่งนะครับ อันนี้ มาดูว่าโฉมหน้าตาเป็นยังไงบ้าง มีจุดเด่นยังไงนะครับ
หลบ
ก็ ดูรูปภายนอกกันก่อนนะครับ นี้ ตัวครอบท่อสแตนเลสสวยมากครับ เครื่องยนต์9แรงครึ่งนะครับ ก็ใช้ไถนาได้ลากจูงได้ สูบน้ำจะทำเป็นเครื่องปั่นไฟก็ได้นะครับ อันนี้ สารพัดประโยชน์ เป็นของคาวาม่านะครับ เป็นของไทยแลนด์ด้วย
ประหยัดน้ำมันไหมครับ
ประหยัดน้ำมันครับรุ่นนี้ประหยัดน้ำมันครับ เสียงก็นิ่มด้วยนะครับ มีมอก.ด้วยนะครับ มอก.ให้ด้วย รับประกัน2ปีนะครับ รับประกัน2ปี
มีปัญหาปรึกษาช่างหนุ่มได้ตลอด
ครับถ้ามีปัญหานะครับ โทรปรึกษาช่างได้ตลอดนะครับ ฝ่าย ช่างฝ่ายขายคนเดียวกันนะ <laughs> สนใจก็ อย่าลืมนะครับ เข้ามาดูกัน เดี๋ยวจะลอง สตาร์ทเครื่องให้ดูจะติดไหมเนี่ย เอาเป็นอีกคลิปหนึ่งแล้วกันนะ โอเคครับ
ขอฟังเสียงหน่อย
ขอฟังเสียงใช่ไหมครับโอ้ได้เลยครับผม เดี๋ยวจะลองสตาร์ทเครื่องยนต์ให้ดูนะครับ ติดง่ายครับติดง่ายมาก
เปิดไฟหน่อยครับ
อันนี้ไฟสูงนะครับ แล้วก็ไฟต่ำ
เดินเบา
เดินเบาครับ
ขอรอบสูงหน่อยครับรอบสูง
รอบสูงด้วยนะครับ นิ่มนะครับผม
นิ่มนิ่ม
โอเคครับขอบคุณครับ